สวัสดีครับ วันนี้ก็ Where2RUN ก็มันมีข้อสงสัยก็คือเรามาฟิตเนสเนี่ยเล่นเวทเนี่ยมันช่วยไหมกับกีฬาพวก endurance น่ะมันช่วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็วันนี้เราก็เลยจะมาลองเล่นดูตามหนังสือที่เราเจอมา วันนี้ผมเอาเล่มนี้มาให้ดู Cycling Anatomy เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีท่าไหนที่หมอชื่ออะไรวะ Shannon Sovanan Dow
ถ้ามันลำบากก็อย่าอ่านเลย
หมอชันนั่น เขาเขียนเอาไว้ก็น่าสนใจ
ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ภาษาอังกฤษหมดครับ ก็อ่านเดาๆไว้อ่ะ
โหรายละเอียดแบบจัดเต็มมาก
เฮ้ยอ่านมาแล้ว เดี๋ยวเราลองดูสัก 3-4 ท่าก่อนว่าแต่ละท่ามันช่วยยังไง ก็ลองทำไปอ่ะเผื่อทำวิดีโอขึ้นมาให้ดูว่ามีท่าแบบท่าไหนพอจะเห็นภาพแล้วก็ทำตาม แค่นั้นเอง
เรานี่ก็ไม่ใช่ professional หรอกนะ แต่ว่าอารมณ์แบบว่าเห็นหนังสือมันน่าสนใจมาอ่านแล้วมาทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดท่าผิดหรือถูกยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้แนะนำมาได้เนาะ เพราะเราก็เป็นนักปั่นอบต
เรื่องยกเวทก็เดาๆอ่ะลองดูเผื่อมันช่วย
เดาๆเอาฮาเอาฮา
แต่เรื่องวิ่งว่ายปั่นเจอผมได้
เอาดิเอาดิ ไม่ตก
ไป จริงๆแล้วผมอ่านมาแล้วแหละเขาบอกว่าจริงๆก่อนจะมาเล่นเวทเพื่อ จักรยานนะกล้ามเนื้อสำหรับจักรยานเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายแบบ cardio ก่อนสัก5 นาทีก็แล้วแต่เลยจะวิ่งจะอะไรก็ว่ากันไปอ่ะสักหน่อย วอร์มสัก5 นาที ก็เลยวิ่งเบาๆ5 นาที pace 5.5เบาๆวิ่งทั้งวันน่ะ โอเคมันก็มีหลายท่ามาก ที่เราสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อเพื่อการปั่นจักรยานโดยเฉพาะนะก็ก่อนอื่นเลยวันนี้ผมจะพาดูว่าไอ้กล้ามเนื้อท้องไม่ว่าจะปั่นขึ้นเขาหรืออะไรก็ตามอ่ะ แรงที่ออกมาเนี่ยจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงเนี่ยมันบอกว่ามันอยู่ที่แอป ท้อง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างไป
ท่าแรกนะครับก็เป็นท่าที่ต้องทำให้แอปมีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งสำคัญมากกับการปั่นจักรยานนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องมีบอลนะฮะมีบอลแบบนี้ นะฮะแล้วก็นอนลงไป เสร็จแล้วก็เอามือไว้แบบนี้ประมาณนี้เนาะเราดูหนังสือมา
ใช่ใช่
แล้วก็ ค่อยๆนี่ฮะ
เป็นไงความรู้สึก
ตรงนี้เต็มๆ คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่า กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เอาเยอะๆ
โอ้โห เหนื่อยอยู่นะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ คุณหมอแชนนอนแนะนำว่าถ้าต้องการความแกร่ง
โอ้โหเต็มๆเลย
ทำไปเรื่อยๆครับอย่าหยุด <laughs> เป็นไง
หนักหนัก
เป็นไงสนุกไหม
หนุกอะไรหรอ
รู้สึกว่าใกล้กล้ามเนื้อท้องไหม
โอ้ตรงนี้เต็มๆแล้ว เมื่อกี้คุณถามผมว่าเหนื่อยไหม
ดูดิ้นเลยดิ้นเลย เมื่อกี้ก็เป็นช่วงนี้แอปนะ จริงๆมันก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่า3อันนี้ก็น่าสนใจไปดูท่าต่อไปเกี่ยวขาคิดว่าหลายคนน่าจะสนใจนะขา เนี่ย จะมาเนี้ย จะตึงๆตรงเนี้ย อันนี้คงไม่ต้องพูดมากเรื่องจักรยานนะ
ค้าง โอ้ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมทำเป็นประจำ
โอเคโอเค
ผมต่อให้เลยน้ำหนัก32ก็ได้
โอ้โห
นี
ไหนดูดิดูดิ
่ นะดึง
ดูดิดูดิ เดี๋ยวต้องซูมกล้ามเนื้อหน่อย อันนี้คือทำบ่อย
อันนี้ทำบ่อยมากครับ
อันนี้
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเตะฟุตบอลได้แรงนี่
นี่
งั้นต้องเล่นอันนี้
เฮ้
<laughs>
ถ้าต่อไปก็เป็นช่วงข้างหลังตรงนี้นะมันได้ตรงเนี้ยมันเกร็ง ใช่ไหมตรงเนี้ยเกร็งมากเลย อีกท่าหนึ่งที่ก็ควรทำเพราะว่ามันจะช่วยส่วนนี้ ก็มีน้ำหนักแล้วก็เขย่ง เอามันหนักๆเลย
พร้อมแล้ว
เป็นไง
ก็ทำไปเรื่อยก็คงจะเหนื่อย อาจจะเจ็บวางขาได้จนถึงพรุ่งนี้เช้า
ก็เป็นอีกหนึ่งในท่าที่เน้นขาโดยเฉพาะสำหรับการปั่นนะ นี่ไง นี่ท่าต่อไปคือ back kick ก็จะช่วยกล้ามเนื้อตั้งแต่ตรงนี้ลงมาถึงนี่ โคตรเหนื่อย ท่านี้ไปทำนะ ดี โอ้ สุดๆ ความรู้สึกเป็นไง
ได้ตรงนี้ถูก
ถูกเหมือนในหนังสือเหมือน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าได้ตรงไหนครับตรงนี้
อันนี้ได้ตรงนี้ครับเต็มเลย
เต็ม
แข็ง
ก็เหมือนกับในหนังสือ
ใช่เหมือนในหนังสือนะ
โอเค
ท่าทางอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้ละ
โอเคก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนี่ก็เป็นคำแนะนำจาก Where to Run เขาไปดูมาให้ว่าเฮ้ย ถ้าอยากเป็นนักจักรยานเนี่ย
ครับ
เล่นเวทมันมีไหมช่วยไหม
มันก็ต้องเสริมอะนะ คือความแตกต่างของระดับโปรกับ นักปั่นบ้านๆแบบเราเนี่ยก็คือตรงนี้แหละเรื่องของ weight training
จริงจริงจริง
ก็สรุปนะครับวันนี้ที่มาทำเรื่องของ core strength นะครับแล้วก็เล่นเวททั่วไปเนี่ยก็คือจะบอกว่าการเล่น weight training เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับของการวิ่งแล้วก็การปั่นจักรยานนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิด เราดูโปรระดับ Pro Tour หรือว่าโปรในระดับประเทศเราเนี่ยในช่วงที่เขาไม่มีแข่งขันหรือว่าช่วงที่ว่างจากการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมาเล่นเวทนะเพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงแล้วก็ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งนะฮะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากกับการ ออกกำลังกายแล้วก็พัฒนาการปั่นแล้วก็การวิ่งนะครับ
เดี๋ยวตอนหน้าจะเอาท่าที่เหลือมันมีบางส่วนที่แทบไม่น่าเชื่อแต่เขาไอหมออะไรนะ
แชนนอน
แชนนอน
สปาเปล
ซาวนาดาวเนี่ยเขาได้เขียนไว้เว้ยมันมีอีกหลายส่วนที่แทบไม่น่าเชื่อเลยว่ามันต้องเล่น
จริงๆเล่มนี้ดีมากคือมีเป็นร้อยท่า
ไม่ธรรมดาเห็นไหม อ่านไปหามา
แล้วก็
เดี๋ยวไงดูอีกที
บอกสัดส่วนชัดเจนด้วยนะว่าเล่นได้ตรงไหนอะไร ก็วันนี้เรา Where to Run นะครับท่าทางอาจจะไม่โปรไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็น เอาไปปรับใช้กับตัวคุณแล้วกันนะฮะก็ เอาไว้ข้างหน้าเราจะมาทำเรื่องที่ถนัดแล้วหล่อๆบ้าง
อันนี้มันอาจจะดูเก้งก้าง
อันนี้มันเก๊กๆกัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปทำต่อ
โอเค ครับผม